ตามเมื่อกี้โทษที พี่แม่งไม่รู้ทำไงจริงว่ะ
หนุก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 
แม่งมันบุกเข้ามาทุกด้านเลยอะ
ใช่ กดเลยนะพี่
เฮ้ยเอาใหม่เว้ยใช่ไหม
ได้พี่เอาใหม่เอาใหม่
แต่รอบนี้แพ้นี่คือ ไปกลับไปคอมเลยนะ
<laughs>
เอาละฮะสวัสดีกันด้วยนะฮะวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม ROV อีกแล้วเช่นเคยซึ่งวันนี้ผมอยู่กับน้องแบงค์นั่นเองนะฮะ
สวัสดีครับ
เฮ้ยแบงค์ว่ารอบนี้เราจะชนะไหมวะ
ต้องดูทีมก่อนพี่
แบนอะไรดีวะ เฮ้ย ซาต้าหลุดอะแป๊บนึง
กาตาร์ก็ได้พี่
บ่ได้บ่ได้ห้ามเอาซาต้า รอบนี้พี่จะทำเต็มที่แล้ว
จัดไปพี่
บอกเลยตาเนี้ยแบงค์ ดาวแน่นอน
จัดเลยพี่จัดไป
อยากดูไหมดาวอะไร
ดาวอะไรพี่
<laughs> เฮ้ยเดี๋ยวนะเมด เฮ้ยเอาจริงเหรอ อีกนิดอะนะ
พี่ตัวเนี้ยถ้าคนเล่นเป็นเก่งมาก
เฮ้ยเจอเลียวม้าว่ะ เลียวม้าป่าแน่เลย จริงด้วยเลียวม้าป่า น่าจะต้องตัดหลุดเลือดเลย ตัดหลุดเลือด
ผมว่าผมน่า
<laughs> โอ้ยลิ้นเป็นอะไรเนี่ยหรอ
อืม
เล่นอะไรดี
นะพี่ผมโอเมนให้
โอเมนเออ เฮ้ย เดี๋ยวนะ
เซลฟิตป่ะ เจอเรียวมะ
อ๋อ งั้นเรียวม้าเลนข้างดิใช่ไหม
ใช่พี่ลิกเตอร์โลม
พี่อยากไปเวทปูอะ ไปเอาบูกัน ไปเวทบูไปเวทบู สองเลสเลยสองเลสเลยข้างบนอ่ะ
ระวังลิกเตอร์นะพี่
สี่
คิวก็อตมันกันผมเอาเอ้ยไอ้มามันกัน
เอ้ย จบล่างว่ะจบล่างมาเอาเลยมาเอาเลย เดี๋ยวรีบไปช่วยกลางด้วย เย้เอ้ยเชี่ย ทำอะไรอะทำอะไร เอาไปกิน กูเจ็บว่ะ เฮ้ยรอบนี้เราเล่นดีอยู่นะเนี่ย ได้อยู่ได้อยู่โอ้ยเย่เย่เย่อ่ะ กลับมา กลับมา ไม่ เดี๋ยวนะ ไอ้อะ โปได้เลี้ยว อ่า โคตรเสียว มาว่ะมาว่ะรอบนี้ ยังไงอ่ะคุณจะเอาผมมา อยากเอาเหรออยากได้อยากโดนเหรอโอ้ยแม่งเอ้ยไม่ทันว่ะ เออเอาไปแดก ไม่เจ็บ ไอ้ยาหนีไม่ลวกเลี้ยวอ่ะ เสี่ยงแงแกเลย เฮ้ยนิดเดียวเองอ่ะโอ้ยเสียดายว่ะ ซีซีเยอะเกิน เฮ้ยคลิปซี่30ว่ะ ต้องกดคลิปซี่แล้วแหละ ใช่แม่งคลิปซี่เก่งเกิน ขอบคุณครับ ให้มันง่ายงี้สิเพื่อน ยังไงอะครับยังไงครับเก็บ2อ่ะ ไปกลับเถอะ อุ้ยอุ้ยแป๊บนะ เฮ้ยมันได้มังกรว่ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ป่าหายเด้อ เจ็บว่ะ โอ้ย
พี่ต้องถอยลงมาก่อนนะพี่
เชี่ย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 
อะไรครับ
เฮ้ยอมทันด้วยเย็ดแค่ กูอมทันได้ไงวะ <laughs> กลับเหอะเชี่ยไม่รอดแล้วว่ะ โอ้ เฮ้ยมันจะมาเอากูเนี่ย มานี่เร็ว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  คุณปู่เร็ว เร็ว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 4 คูณ 100 4 คูณ 100เฮ้ย <laughs> แม่งเอ้ยอย่างฮาเลย ติดป้อมเฉย เชี่ยเพิ่งได้ป้อมเดียวว่า ต้องทำงานหนักแหละ อุ้ย แป๊บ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  เฮ้ยเฮ้ยเอาป่ะเอาบ้าล่ะ อุ้ยเกือบตาย แป๊บ
โอเมนจะเมนอะไรจะเมนละ
แม่งเลย
กลางอะไรละกลางละ
ยากว่ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เฮ้ย โอ้ยยังดี ทำอะไรคุณทำอะไร โอ้
บนบนบน ล็อกได้ปะ โอ้โห
เพื่อนโดนเพื่อนโดนโอ้ยเฉยไส้แตกเลย เฮ้ย หลังเข้าหลังเข้า คุณทำไรคุณทำไร มาดิ มาดิ เอาว่าเอาว่าเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว อือไส้แตกไปดิ ตาย ยังไงครับทีมเวิร์กอะ
สวยพี่
เจอทีมเวิร์กเราเข้าไป เดี๋ยว ได้ป้อมละได้ป้อมละ เฮ้ยจบได้นะจบได้นะ เฮ้ยรอแป๊บรอแป๊บ รอแป๊บ
ใจเย็นพี่มันเกิดมันพี่เกิดมันถอยก่อนดีกว่าพี่
อุ้ย เกือบตายไปแล้ว
เออเล่นเล่นเรื่อง
เฉียดฉิวว่ะเฉียดฉิว เฮ้ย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 เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เดี๋ยว ใจเย็นเพื่อนใจเย็น เฮ้ยอยา มึง เฮ้ย เดี๋ยว เข้างี้เลยเหรอเพื่อน มานาไม่มีนะ อุ้ยได้ว่ะเฮ้ยเฮ้ยโคตรโหด เฮ้ย เฮ้ยสุดยอดว่ะกดไลค์ให้เลยอันไหนวะกดไลค์ <laughs> อันนี้แล้วกัน เฮ้ยโหดว่ะสุดยอดเพื่อน เมื่อกี้คือคิดว่ายังไงแม่งก็ไม่น่ารอดอะ เข้ากลางดงตีนขนาดนั้น มึงเอาไงเชี่ยแม่งเอ้ย
คือก้อนมัน
กูเนี่ยแหละเอาไง นิดเดียวว่ะ เฮ้ยเข้าเลยเหรอ รอแป๊บ
จบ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 เลยพี่ ลงสวย
เอ๊ขอบคุณนะครับ เป็นไง เขาเรียกว่าทีมงานคุณภาพเช่นเคยนะฮะ เฮ้ย เฮ้ย เอาเรื่องอ่ะ คิวกอดอ่ะ สุดยอดว่ะ และก็จบไปเรียบร้อยนะฮะ สำหรับดาวนี้เรียบร้อย เราเดิมพันว่าจะขึ้นคอนหรือจะลงคอม เป็นว่าเรายังได้อยู่นะฮะ ก็จบไปเรียบร้อย ยังไงก็ขอบคุณที่ได้มารับชม และให้กำลังใจผมในการไม่ตกคอน ไม่ตกคอมด้วยนะฮะ เอาล่ะ เดี๋ยวคลิปนี้จบแค่นี้ก่อนนะครับ ไว้คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไร อย่าลืมติดตามกันด้วยนะฮะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ